แม่ทัพดอกเหมยฟีเวอร์พี่น้องคะสำหรับดอกเหมยเพ็ญนภาทีหลายๆคนก็สิรู้จักนะคะ สาวลำซิ่งชื่อดังอย่างดอกเหมยเพ็ญนภาค่ะ ตอนนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าเธอมาแรงมากๆ และเป็นอะไรที่แค่ข้ามคืนพี่น้อง ดังแค่ข้ามคืนจริงๆสำหรับดอกเหมยเพ็ญนภาพี่น้องคะตอนนี้นะคะฉายาของเธอนั่นก็คือแม่ทัพแหล่งข่าวต่างๆนะคะ ได้นำเสนอเรื่องเล่าหรือว่าข่าวเกี่ยวกับดอกเหมยเพ็ญนภาหลายต่อหลายช่องทางพี่น้องคะ ทางเพจหมอลำสตอรี่ก็เป็นเพจใหญ่เพจดังอีกเพจหนึ่งนะคะ ที่นำเรื่องราวของดอกเหมยเพ็ญนภาออกมาเสนอให้แฟนคลับ FC ได้ฟังพี่น้องคะขออนุญาตเพจด้วยนะคะ เพจหมอลำสตอรี่นะคะ วันนี้ค่ะแม่ทัพดอกเหมยฟีเวอร์ ดอกเหมยเพ็ญนภา ออกงานเต็มวงครั้งแรกกระแสแรงต่อเนื่อง คนรอแน่นนะคะ บรรยากาศคึกคักสุดๆ ในงานแสดงหมอลำที่บ้านสีแก้วอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะคะพี่น้อง เมื่อนักร้องสาวทุ่งสาวดอกเหมยเพ็ญนภาเจ้าของฉายาใหม่นะคะ คือแม่ทัพขึ้นเวทีเต็มวงอย่างเป็นทางการครั้งแรก หลังจากกระแสไวรัลแม่ทัพฟีเวอร์กำลังมาแรงสุดๆ ในโลกโซเชียลนะคะ กระแสความโด่งดังเกิดขึ้นจากหลังจากดอกเหมยปล่อยคลิปเลียนแบบแม่ทัพกัมพูชา ผ่านช่องทางโซเชียลนะคะ จนกลายเป็นไวรัลนะคะ ชั่วข้ามคืน ดันยอดวิวพุ่งทะลุหลายล้านภายในไม่กี่วัน สร้างความฮือฮาและปลุกกระแสความนิยมให้กับเธออีกครั้งในรอบหลายสิบปี ส่งผลให้มีงานจองเข้ามาอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ที่คิวงานถูกจองเต็มทุกวัน ทั้งงานวัดงานบวชงานบุญและงานคอนเสิร์ตทั่วภาคอีสาน สมฉายาคืนเดียวเต็มทั้งเดือน พี่น้องคะสำหรับการแสดงในครั้งนี้ดอกเหมย มาในชุดลายพรางสุดเท่สไตล์แม่ทัพ ลงเวทีทักทายแฟนคลับอย่างใกล้ชิด สร้างความประทับใจให้กับแฟนคลับแฟนเพลงหลั่งไหลมาร่วมงานแน่นขนัดจนล้นพื้นที่ งานเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาทวงบัลลังก์ความนิยมอีกครั้งอย่างสมศักดิ์ศรีนะคะพี่น้อง กระแสแม่ทัพฟีเวอร์ ยังแสดงให้เห็นถึงพลังของโซเชียลที่สามารถปลุกศิลปินหมอลำให้กลับมาอยู่ในกระแสได้อย่างน่าทึ่ง ท่ามกลางกำลังใจล้นหลามจากแฟนเพลงทุกรุ่นทั้งเก่าและใหม่ #ดอกเหมยเพ็ญนภา พี่น้อง เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆเลยสำหรับดอกเหมยเพ็ญนภาที่ลุกขึ้นมานะคะทำคลิปเลียนแบบ ชาวแม่ทัพกัมพูชา แล้วทำให้ดอกเหมยติดตามมา ยายสิทธิ์ก็ติดตามมา เพราะว่าดอกเหมยเพ็ญนภาเพิ่นสนิทกับทางด้านหัวหน้านกพงศกร เพิ่นไปมาหาสู่ และเพิ่นก็เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆ สำหรับสองคนนี้ ยายสิทธิ์ย้อนนิดนึงพี่น้องคะ เพราะว่ายายสิทธิ์รู้จักจากตรงนั้นมา รู้จักดอกเหมย แล้วก็ติดตาม เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่กล้ามาก กล้าแสดงออก แล้วก็ทุ่มเทกับการแสดงมากๆ สำหรับดอกเหมย บอกได้เลยว่าเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองพี่น้องคะ แต่วันเวลาและโอกาสของดอกเหมย เหมือนโดนอะไรปิดกั้นอยู่ในช่วงนู้นๆ น่ะพี่น้อง ช่วงย้อนหลังไปพู้นแหละ เธอมีชื่อเสียงมานานแล้วพี่น้องคะ แต่ยังบ่ทันได้ปังพลุแตกเหมือนตอนนี้ นี่แหละพี่น้องคะ แสดงให้เห็นแล้วว่า วันเวลาของใครของมันมันมีจริงพี่น้อง ตอนนี้บอกเลยว่าอะไรก็ฉุดไม่อยู่ ดอกเหมยคือฟีเวอร์จริงๆ อย่างที่เพจหมอลำสตอรี่เขาพูดถึงนะคะพี่น้องคะ คือบ่มีผู้ใดบ่ฮู้จัก ตอนนี้ทางโลกโซเชียลก็คือดังมากๆ ปังมากๆ สำหรับดอกเหมยเพ็ญนภาพี่น้องคะ แล้วเป็นอีหยังที่ตอนนี้ถืกติดต่องานทั้งเดือนคือเต็มหมดแล้วพี่น้อง มึงดู กระแสโซเชียลนี่ก็บ่แม่น กระแสโลกโซเชียลนี่ก็บ่แม่นเล่นๆ เด้พี่น้องคะ สร้างให้คนดังได้แค่ข้ามคืน ทำให้คนดับได้แค่ข้ามคืนเช่นกันพี่น้องคะ ถือว่าเป็นอะไรที่มาเร็วไปเร็วสำหรับโลกโซเชียลพี่น้องคะ จั่งใดก็ตามซ่างสำหรับดอกเหมยเพ็ญนภาแล้วนะคะ ฝากแฟนคลับ FC ติดตามผู้หญิงแกร่งคนนี้ ถือว่าเป็นคนที่บ่ยอมแพ้อีหยังเด้พี่น้อง ดอกเหมยเธอก็สู้จังเลยนะ สู้มากคักอีหลีค่ะกับคู่ชีวิตของเขานะคะ ซึ่งขอบอกเลยว่า เพิ่นเป็นคู่ชีวิตที่แล้วเนาะพี่น้องคะ ว่าแสนสะท้าน นั่นก็คือคู่ชีวิตของดอกเหมยที่เพิ่นสู้มาด้วยกัน ล้มลุกคลุกคลาน พากันเฮ็ดคลิปนู่นนี่นั่นพี่น้องคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเพิ่นก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะ จากการทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นหมอลำซิ่ง แต่ก็ด้วยวันและเวลาและโอกาสยังไม่มาถึง ตอนนี้ฟ้าเปิดพี่น้องคะ อยากให้หลายๆคนนะคะ จับตามองสนับสนุนดอกเหมยเพ็ญนภาอีกคนหนึ่ง ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าบ่ผิดหวังพี่น้อง เป็นศิลปินที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เป็นศิลปินที่เข้าถึงอารมณ์การแสดงได้ดีพี่น้อง คือไม่ห่วงสวยอะ เบิ่งโลดค่ะ สไตล์ใหม่พัชรี สำหรับดอกเหมยเพ็ญนภา ยายสิทธิ์ขออนุญาตแอบอ้าง คุณใหม่พัชรี เพราะว่าการแสดงของดอกเหมยคือเพิ่นทุ่มเทแรงกายแรงใจเข้าถึงเข้าสุดแหมพี่น้อง แต่ด้วยโอกาสและวันเวลาพี่น้องคะ ตอนนี้ฟ้าเปิดมาก ขอให้ดอกเหมยกับดอกเหมยเพ็ญนภานะคะ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ทะลุหลายๆ ล้านวิว ขอให้ยอดวิวปังๆ นะคะ เฮ็ดอีหยังขึ้นก็ให้คนติดตามหลายๆ ค่ะ บอกเลยว่าแฟนคลับ FC ถ้าผู้ใดสนับสนุนหรือว่าติดตามไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ลองเปิดใจรับดอกเหมยเพ็ญนภาอีกจักคนหนึ่งพี่น้องคะ ไว้สู่อ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง รับรองคือการแสดงของนางน่ะ สุดจริงๆ พี่น้องคะ ไม่เชื่อก็ลองดูพี่น้อง แล้วค่ำคืนนี้พี่น้องคะ ยายสิทธิ์ขอฝากท้ายคลิปจักหน่อยค่ะ ค่ำคืนนี้ปิดฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรค่ะ แม่ทัพก็ได้ไปขึ้นงานกับบอสนกพงศกร พี่น้องลองไปเบิ่งผลงาน ลองไปเบิ่งฝีไม้ลายมือการแสดงของดอกเหมยนะคะ ถ้าผู้ใดบ่คันได้ฮู้จัก หรือว่าผู้ใดบ่คันได้สัมผัสกะลองดูก่อนค่ำคืนนี้นะคะ คิดว่าแฟนคลับของแม่ทัพกะสิหลายพอสมควรพี่น้องคะ ด้วยแรงของดอกเหมยเพ็ญนภานะคะ ซึ่งทำเอาหลายๆ คนต่างกะ ตอนนี้บอกเลยว่า แม่ทัพฟีเวอร์ สมฉายานะคะ ดอกเหมยเพ็ญนภา ฝากแม่ๆ แฟนคลับ FC สนับสนุนให้กำลังแรงใจ ดอกเหมยเพ็ญนภาอีกคนหนึ่งนะคะ พี่น้องคะ ฝากไว้ในอ้อมใจแฟนคลับ FC ค่ะ ขอให้ดอกเหมยเพ็ญนภานะคะ ต่อไปนี้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ โอกาสของคุณมาถึงแล้วค่ะ ใช้ให้มีประโยชน์ ใช้ให้เต็มที่นะคะ เป็นแรงสนับสนุนอีกแรงหนึ่งให้กับดอกเหมยเพ็ญนภาค่ะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ